การบรรยายของท่านนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ เบื้องต้นนะครับผมได้ทำการนะครับค้นหานะครับโปรแกรมที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับบันทึกวิดีโอนะครับโดยที่ ผู้นำเสนอ จะได้ไม่ต้อง ติดตั้งหรือว่าเซตค่าให้มันยุ่งยากนะครับ โปรแกรมที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็น โปรแกรมที่ชื่อ Bandicam นะครับซึ่ง URL ของเขาก็จะเป็น bandicam.com นะครับ สามารถ เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอนะครับ ข้อความนะครับ สำหรับดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ สำหรับผู้บรรยายในรูปแบบบรรยาย oral นะครับ presentation นะครับก็ใช้เวลา 10 นาที วิดีโอนี้ก็โปรแกรมนี้นะครับก็สามารถบันทึกได้ประมาณ 10 นาทีพอดีเลยนะครับ ส่วนโปสเตอร์นะครับ 5 นาทีนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ สามารถคลิกดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ สามารถดับเบิลคลิกนะครับเพื่อทำการติดตั้งนะครับ ก็อนุญาตให้มีการติดตั้งในเครื่องนะครับ เลือกเป็นภาษา อังกฤษก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคนะครับ จากนั้นก็กด next นะครับไปเรื่อยๆนะครับ กดยอมรับนะครับ จะแสดงไอคอนที่ไหนบ้างนะครับ ผมก็จะให้แสดงบนเดสก์ท็อปด้วยนะครับ จะได้ เข้าไปง่ายๆนะครับ โปรแกรมติดตั้งที่นี่นะครับ กด next ไปเรื่อยๆครับ จากนั้นรอนะครับระบบติดตั้งนะครับสักครู่นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ระบบจะสอบถามว่าให้เปิดนะครับ โปรแกรมเลยไหมนะครับ ผมก็ติ๊กถูกให้มันเปิดด้วยนะครับ แล้วก็กด finish นะครับ โปรแกรมก็จะทำการรันนะครับรอสักครู่นะครับ มันก็จะสอบถามว่าเราจะใช้นะครับกราฟิกของเครื่องนะครับในตัวฮาร์ดแวร์ตัวไหนนะครับผมก็จะเลือกตามที่เป็น default ขึ้นมานะครับ เมื่อนะครับเปิดโปรแกรมแล้วนะครับ ต้องปิดโปรแกรม 1 ครั้งก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัว ไอคอนนะครับที่เราติดตั้งไว้นะครับ ซึ่งอย่างตัวอย่างของผมก็จะติดตั้งแล้วก็ให้มันแสดงบนเดสก์ท็อปด้วยนะครับ ก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ เปิดด้วย run as administrator นะครับ จากนั้นก็อนุญาตให้โปรแกรมทำงานนะครับ เมื่อโปรแกรมนะครับรันทำงานนะครับ ก็จะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะรันขึ้นมานะครับ เบื้องต้นนะครับในการตั้งค่านะครับเราจะตั้งค่านะครับ จะเห็นไอคอนข้างบนนะครับ ตัวแรกนะครับเราจะเลือกเป็น full screen นะครับ ก็คือบันทึกทั้งหมดหน้าจอนะครับ บันทึกทั้งหมดหน้าจอนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นกล้องนะครับ กล้องนะครับ กล้องนะครับให้ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ตรง Add webcam นะครับ overlay to video นะครับ ก็เลือกติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ เลือกวิดีโอนะครับ อันอื่นก็เซตเป็น default หมดนะครับ ก็เลือกถ้ามีหลายกล้องนะครับ ก็เลือกตัวที่ชัดที่สุดนะครับที่เราต้องการนะครับ จากนั้น position นะครับ position ให้เลือก advanced นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ position ต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ อย่างตัวอย่างผมจะเลือกมุมซ้ายนะครับ ซ้ายมือของผมนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กลับมาดูที่เสียงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น sound นะครับ sound ก็เลือก input นะครับ input จากตัวไหนนะครับ อย่างตัวอย่างของผมก็จะมีสายนะครับ ตัว สายนี้นะครับ สายหูฟังที่ใช้กับโทรศัพท์นะครับ เสียบกับตัวแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ในการบันทึกเสียงนะครับ ไมโครโฟนก็จะอยู่ที่ตำแหน่งปาก ของเราพอดีนะครับ ในการพูดนะครับ เสียงก็จะ พอดีนะครับ ไม่ดังไปไม่ เบาไปนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่ากล้องตั้งค่าสกรีนเสร็จแล้วนะครับ ให้เลือก General นะครับ มาดูตำแหน่งที่ ไฟล์จะบันทึกนะครับ อย่างของผมก็จะอยู่ที่ Drive C นะครับ แต่ท่านอื่น ก็ตรวจสอบ Drive ของท่านนะครับ ว่ามีพื้นที่ว่างในการบันทึกพอไหมนะครับ อย่างผมก็เพียงพอนะครับ ผมก็จะโอเคไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับตัวอย่างแรกผมจะลองบันทึกนะครับ เป็น ตัว oral presentation นะครับ ซึ่งผมก็จะเตรียม PowerPoint นะครับ ผมจะใช้โปรแกรม PowerPoint ในการบันทึกนะครับ อย่างตัวอย่างของผมก็จะมีหน้าแรกนะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อหรือว่าเป็น ข้อความที่ระบุว่าเป็นตัวเรานะครับ ชื่อบทความเราด้วยนะครับ แล้วก็เพจ2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ มีเวลาในการบรรยาย 10 นาทีนะครับ พอผมจะเริ่มบรรยายผมก็จะกด Record นะครับ ระบบก็จะนับไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอเราที่กล้อง Webcam นะครับ จากนั้นก็เริ่มบรรยายได้เลยครับ ตัวอย่างผมก็จะบรรยายตาม PowerPoint ของผมนะครับที่เตรียมไว้นะครับ ก็เพจ2 3 4 จนเสร็จสิ้นนะครับ ไม่เกิน 10 นาทีนะครับสำหรับผู้นำเสนอแบบ oral นะครับ จากนั้นก็กด หยุด stop นะครับ พอผมจะนำไฟล์มาใช้งานหรือว่าส่งถึงเจ้าหน้าที่นะครับ ผมก็จะไปที่ General นะครับ แล้วก็ เปิดนะครับ Open นะครับ Target มันก็จะพาผมมาที่ตัวไฟล์ที่ผมบันทึกล่าสุดนะครับ ผมก็จะทำการเปิดดูก่อนนะครับว่าคุณภาพเสียงดีไหมนะครับ อย่างตัวอย่างก็จะเห็นว่ามี Webcam ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็นการบรรยายนะครับ พอเริ่มบรรยายก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่เป็นของตัว oral presentation นะครับ ทีนี้จะลองบันทึกของตัวโปสเตอร์บ้างนะครับโปสเตอร์เราสามารถดาวน์โหลด template ที่เว็บไซต์นะครับ งานประชุมวิชาการได้นะครับ ตัวอย่างผมก็จะเปิดเป็นตัวภาพนะครับทั้งหมดนะครับ พอผมกดบันทึกนะครับ Record นะครับ ผมมีเวลา ทีนะครับ ผมก็จะเริ่มบรรยายนะครับ ก็คือใช้การบรรยายแบบ แสดงหน้าจอนะครับ ผมก็จะเริ่มบรรยายตั้งแต่ชื่อนะครับ แนะนำตัวไปเรื่อยๆนะครับ จน ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราเตรียม โปสเตอร์มานะครับ จนเสร็จสิ้นนะครับ มีเวลา 5 นาทีนะครับ ในการบรรยายสำหรับ ผู้ที่บรรยายโปสเตอร์นะครับ พอเสร็จสิ้นแล้วก็เช่นกันนะครับ ผมก็จะกดหยุดนะครับ เพื่อที่จะบันทึกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปิดไปที่ target ปลายทางที่มันบันทึกให้นะครับ ก็จะมีไฟล์โผล่ขึ้นมาล่าสุดนะครับ จากนั้นผมก็จะ เปิดทดสอบนะครับ ฟังเสียงต่างๆนะครับว่าสามารถ มีคุณภาพไหม แล้วก็สามารถส่งมาเข้าร่วมได้ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัวโปสเตอร์นะครับ นะครับ ก็คิดว่าหลายท่านคงทำได้นะครับ ไม่ใช่ ความยุ่งยากอะไรมากมายนะครับสำหรับการใช้งานโปรแกรมในการบันทึกวิดีโอนะครับ หรือว่าท่านจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ ที่มีทั่วไปนะครับ ที่ท่านถนัดก็ได้นะครับ แต่สำหรับคน ที่ ท่านที่ คิดว่า หาไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่มีความเชี่ยวชาญก็ผมก็จะแนะนำโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่าง่ายในการติดตั้งแล้วก็ตั้งค่านะครับ ขอบคุณครับ